เป็นลมใช้ได้
ฝั่งตรงข้ามเป็นลมใช้ได้อืม
อืม แล้วตอนนี้ก็มีออกมาประท้วงว่าทหารแหมเข้าข้างฝ่ายรัฐบาล
เออ
ถูกไหมอะ ทหารเข้าฝ่ายรัฐบาลนี่มันถูกไหม
มันก็ถูกอยู่แล้วไง
แล้วทหารเข้ากับป๋าเปรมนี่ถูกไหม
ไม่ถูกอ่ะ
เออก็รัฐบาลนี่เขาปกครองบ้านเมืองเขา
เออ ทหารนี่ต้องปกครองโดยกลาโหมกลาโหมต้องปกครองโดยรัฐบาลถูกแล้ว
เออ เออ เอาทหารเป็นของรัฐบาลถูกยัง
ถูก
ถูกแล้วไงหรือจะให้ทหารเป็นของป๋าเปรม
เออ ไม่ใช่นะ
ตายห่าสิครับแบบนั้นถูกไหมฮะ
เออ ครับ
ก็รัฐก็ถูกแล้วเพราะนั้นคุณอย่าพูดให้ผิดเป็นถูก
เออ อย่าพูดให้งง
เอออย่าพูดให้งงว่าเรียกร้องให้ทหารมาโค่นรัฐบาลจะบ้าไงฮะรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งนะเพราะนั้น
ครับ
เนี่ยรัฐบาลเป็นตัวแทนของประชาชนในการบริหารประเทศเพราะนั้นทหารทำงานรับใช้ประชาชนก็ถือว่ารับใช้ประชาชนนั่นเองก็ถูกแล้วค
ครับ อืม
ุ ณอย่าไปพูดให้งงว่าแหมทหารเป็นของรัฐบาลแล้วมันจะผิด
อืม
จริงไหมเออ คุณน่ะผิด
คือ เออ
ทหารเป็นของป๋าเนี่ยผิดครับ
ความคิดเนี่ยคุณเนี่ยผิดเออ
เออทีนี้ทีนี้พอทหารไม่เป็นของป๋าก็ยุ่งนะครับทีนี้
ครับ
ออกอาการหลายเรื่องอย่างคุณวสันต์สร้อยวิสุทธิ์ก็ลาออกเห็นไหม
อุ้ยน็อตหลุดเลย
อันนี้มีคนวิจารณ์บอกตอนนี้เหลือเหลือฝ่ายเดียวนะ
ครับ
ฝ่ายตุลาการนี่เราต้องนั่งเลงนะแต่ขณะเดียวกันขณะนี้วสันต์ไม่อยู่แล้วอะ
เออ วสันต์ไม่อยู่แล้วใครจะขึ้นมาแทนน่ะเออแล้ววสันต์เขาบอกเขาเคยให้สัญญาไงว่าเขาจะอยู่แค่สองปีไงแต่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ไม่จริงอะอยู่ต่อก็ได้ก็ทั้งหมดอะ
ไม่ผม ไม่ผมดูจากการตัดสินหลายๆคดีแล้วอ่ะคนแบบหน้าแบบมาไง
อืม
หนาๆอย่างนั้นอ่ะเออจะอยู่ต่อยสิบปีก็ไม่มีใครว่าคุณหรอกเออ
อืม เออมันเป็นอาการแปลกๆอ่าใช่ไหม
อยู่ดีๆชิ่ง นอกจากลาออกจากการเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญนะ
ลาออกหมดเลย
ลาลาออกจากการเป็นตุลาการด้วย
เอออันหลังเนี่ยยุ่งต้องคัดใหม่ยุ่งเลยฮะ
เออ กูชิ่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวต้องตัดสินอะไร
ต้องหกสิบวัน
เออ
ทีนี้เอาเอาคดีเล็กๆขนาดนี้มันเหมือนกับอะไรไม่รู้มันก็ขยับขยับอะไรที่มันติดติดอยู่มันเริ่มขยับแล้วอะนะเอาอย่างเรื่องเรื่องเดวินกับปู่ชัยเนี่ยเคยฟ้องหมิ่นประมาทคุณอลงกรณ์พลบุตรเอาไว้อันนี้ฝ่ายเดียวกันนะคุณอลงกรณ์ก็พรรคประชาธิปัตย์เหมือนกัน
ครับ อืมครับ เออเออครับ ครับ ครับ
นะก็ล่อกันเองแต่อลงกรณ์นี่เขาเป็นประชาธิปัตย์แบบคล้ายๆกับว่า
อืม
ยึดความถูกต้องนะฟังฟังดูเป็นอย่างนั้น
ครับ
ก็โดนฟ้องฮะเพราะว่าคุณอลงกรณ์เนี่ยไปหมิ่นประมาทบอกว่าสองคนเนี่ยใช้อิทธิพลทางการเมืองบุกรุกที่ดินการรถไฟแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์
เออ ครับ
นี่ฟ้องเขาเขาพูดอย่างนี้
คือเออเนวินกับปู่ชัยไปฟ้องลงกร
อืม ใช่เพราะเพราะอลงกรณ์ด่าคุณไง
ครับใช่
แล้วคุณไปฟ้องปรากฏศาลว่าไงรู้ไหมฮะศาลชั้นต้นนี่พิพากษาว่าผิดแต่ตอนนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้อง
เออ ว่าไงพี่
ก็แปลว่าเนวินกับปู่ชัยเนี่ย
ยกฟ้อง ทำผิดจริง
ใช้อิทธิพลทางการเมืองบุกรุกที่ดินจริงๆอะนี่
เออศาลยกฟ้องไง
เออนะฮะเพราะนั้นก็ไปหาน้ำดื่มมิสดีกินนะบุรีรัมย์มีขายแล้วนะเนวินนะ
เออ อำเภอหนองหงส์อ่ะอืมครับร้านร้านชินร้านชิน
นะฮะ เฮ้ยจะไปพูดอย่างนี้ดูเดี๋ยวมันจะขายได้ต่อวันเนี้ย
เออ ไม่รู้อะ สงสารพี่จริง
สู้ๆพี่มีปัญหาโทรมาฮะ
อ่ะครับ เออครับผม
เดี๋ยวผมจะลุยให้อ่ะจะมามีใครมายุ่งกับพี่นะ
เออ เออ
ขอให้มันไม่ขอเอาเราอยู่บนความถูกต้องไม่ต้องกลัวครับนะฮะอีกเรื่องหนึ่ง
เออ อุ้ย
คุณจำสนามกอล์ฟสอยดาวได้ไหม
จำได้จำได้
กี่ปีแล้วคุณ
โอ้ยเอาเท่าเท่าที่แบบว่าเป็นข่าวจริงๆนะประมาณนักปีห้าสองห้าสามที่สุคนเสื้อแดงไปชุมนุมเขาบอกว่าสนามกอล์ฟแห่งนี้บุกรุกพื้นที่ป่าสงวน
อืม อืม
อืม
ป่าสงวนนี่ของใครฮะของคุณสงวน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ของอุทยานแห่งชาติอ่า
ของประเทศของชาติ
ประเทศอ่าครับ
นะปรากฏว่าคดีนี้เนี่ย เริ่มร้องเรียนครั้งแรกเมื่อปีสี่สี่นะฮะสี่สี่
ร้องเรียนครั้งแรกปีสี่สี่
นี่ปีอะไรละห้าหก
ห้าหก
ล่อไปเท่าไหร่สิบสองปีอะ
สิบสามสิบสี่ปีเออครับ
สิบสองปีดองไว้อย่างนี้
อืม
ขณะนี้ล่าสุดนี่นะฮะ
ครับ
เลื่อนเคลื่อนแล้วเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
มันกำลังจะหมดอายุความ
ไม่ใช่ว่าเสื้อแดงไปชุมนุมเหรอพี่
<laughs> แสดงยุมปีเท่าไหร่
ห้าสองห้าสามนั่นแหละ
เออและนี่ห้าหกแล้ว
โอ้
นะฮะปรากฏว่าตอนนี้กรมอุทยานได้ดำเนินการคดีฟ้องร้องทางแพ่งกับบริษัทสวนจันทบุรี
ครับ อืม
ก็คือเจ้าของสนามกอล์ฟสอยดาวแล้วนะฮะ
ครับผม
ข้อหาบุกรุก
ครับ
ยึดถือครอบครองที่ดินเปลี่ยนแปลงทางน้ำในพื้นที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาว
อืม ครับ
ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายสี่สิบล้าน
ครับ
นะฮะ ก็จะดำเนินทั้งหมดเจ็ดคดีนะกับกับบริษัทสวนจันทบุรีคุณรู้ไหมสวนจันทบุรีนี่เขาอะไร
โอ้
back up อยู่ใครเป็นที่ปรึกษา
รู้
ใครฮะ
คนผมงอก
เหรอ
อ่า
ผมงอกนี่นพพลโกมารชุน
เขาบอกว่าห้องประชุม น่าจะใช่ประมาณนั้นบ้าเออป๋า
เออ
ป๋า
อยู่สี่เสา
อืม เขาบอกว่าห้องประชุมในสนามกอล์ฟนี่นะเออมีขึ้นรูปผมพลเอกเปรมด้วย
เออ อย่างนั้นเลย
ข้าราชการคนไหนจะเข้ามาปุ๊บพอเห็นรูปปุ๊บเอ้ยกูถอยก่อนดีกว่า
มีหน้าคดีมันดองตั้งสิบสองปีเพราะเพราะที่ปรึกษาเป็นอย่างนี้
เออ อันนี้มันจะหมดอายุความแล้วไงถ้าเกิด
แต่จะหมด ไม่รู้ไงฮะหมดอายุความที่สิบเจ็ด
อืม เขาบอกว่าอายุความเนี่ยประมาณสิบห้าปีแต่ตอนนี้ประมาณสิบสอง
อืม
สิบสามปีแล้วจะหมดอายุความแล้ว
ไม่ไม่จะหมดอายุความที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏเขาฟ้องวันที่สิบหก
เหรอ อ๋อฟ้องก่อน
อัยการอัยการจัดการฟ้องวันที่สิบหกแต่อะไรก็แล้วแต่นะฮะคดีนี้มันเหมือนกับว่าตั้งจะรอให้มันหมดอายุความ
วันหนึ่ง อืม ครับ
แต่เสร็จแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
คดีนี้ถ้าไม่พูดไม่ยกขึ้นมาเงียบ
เงียบ
ป่านนี้จบไปแล้ว
ครับ
นะแต่ขณะนี้หยิบขึ้นมาฟ้องก็เป็นข่าว
อืม
ประเด็นก็คือว่าเอ๊ะ
อืม
ทำไมป๋าปลั๊กหลุดเหรอหรือไง
ป๋าเออไม่มีใครเข้าหาป๋าไม่มีใครช่วยป๋าแล้วหรือเปล่า
เออเมื่อก่อนปลั๊กไม่หลุดป๋าก็
บอกแล้วอย่าไปไล่จุนไม่เชื่อจุนเมื่อก่อนคอยปกป้องป๋า
เอ อจุนน่ะ ใช่ไหมฮะ
เออ
ก็ก็ตั้งเป็นแง่คิดแง่คิดนี่กำลังพูดถึงโยงถึงสิงหานะ
ครับ อืม ครับ
นะลองดูนะฮะ
อืม ครับ
ว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นยังไงแล้วก็เรื่องราวเป็นยังไง
ครับ
อืม เอ่อมีเรื่องนี้ด้วยเนาะ
ครับ
ปรากฏว่า คุณรู้จักตอนนี้นะฮะ
อืม
ในขณะที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
นักข่าวไปถามเรื่องเรือเหาะคุณจำเรือเหาะได้ปะ
อ่าครับจำได้
<laughs> มันเป็นอะไรที่ไม่จบ
ทุเรศอ่ะซื้อมาก็บินไม่ได้พอบินได้ก็ลม
เออไม่จบ เออ ปรากฏนักข่าวไปถามลมเสียดิ
ครับ
ลมเสีย
ลมเสียสตาร์ยุทธเลย
เขาบอกเฮ้ยคุณจะไม่คุณจะมาถามผมทำไมฮะ
อืม
ของแบบนี้
ครับ
ก็ต้องซ่อมต้องบำรุงต้องดูแลถ้าผมไม่ซ่อมไม่บำรุงดูแลค่อยมาด่าผมประยุทธ์บอกเงี้ยพลเอกประยุทธ์บอกเงี้ยฮะ
เออ ครับ อืม อืม
แต่โทษครับคุณพลเอกประยุทธ์ครับของนี้มันเพิ่งซื้อ
ครับ
แล้วทำไมคุณคุณต้องซ่อมแล้วเหรอซื้อปุ๊บซ่อมปั๊บเลยเหรอนบ
อืม คือต้นเท่าที่จำความได้นะตั้งแต่ซื้อมานี่ยังใช้การไม่ได้นะพอจะทดลองบินก็ไอ้นี่นะ
เฮ้ย เขาบอกบินบ้างแล้วบินแล้วบินแล้วแต่พอบินแล้วมันก็ต้องเสื่อมบ้างเป็นธรรมดา
บินบ้างแล้วเหรอบินไปไหนอ่ะ เหรออื
นะฮะ ลำหนึ่งกี่ล้านอ่ะลำเนี้ยแพงมาก
ม อุ้ย สามสิบกว่าล้านมั้งลำหนึ่งแล้วต้องเติมแก๊สขึ้นด้วยนะเติมครั้งหนึ่งเป็นแสนเหมือนกันนะ
นะฮะ
เออ
เออนะฮะ
มีแว่วๆว่าจะขายแล้วไม่ใช่เหรอ
เออนักข่าวไปถามบอกยกเลิกใช้เรือเหาะกับซ่อมแซมบำรุงเนี่ยอันไหนยกเลิกใช้ไปเลยเนี่ยกับซ่อมแซมบำรุงอยู่ทุกวันเนี่ยอันไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน
อ่า ครับ อืม
เพราะต้องเลี้ยงอยู่เป็นวันละเป็นวันละสองสามแสนนะ
ผมมันต้องเป่าให้อากาศมันขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวมันไอ้มันไม่ไม่ไม่บินขึ้นมาแล้วยุ่ง
เออเออนั่นแหละ เออแล้วนานๆบินที
ครับ
ต้องต้องต้องแบบอย่างกับกระสวยอวกาศนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าไปถึงกองไปอันนี้คือกองทัพบก
ครับ
นะฮะลำหนึ่งหลายล้านนะ
ซื้อในสมัยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ผมจำไม่ได้แล้ว อืมอืม
ใช่ไหมเออ
อืมใช่ปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้ไง
ครับ
งบประมาณหลายสิบล้านอยู่นะผมจำไม่ได้ประมาณห้าสิบล้านได้ไหม
อืม ตกลำหนึ่งสามสิบกว่าล้านเนี่ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิด
เออถ้าจะ
เออแต่ต้อง
รวมอุปกรณ์ด้วยนะห้าสิบล้าน
เออเราต้องเติมแก๊สอีกครั้ง
ครั้งละสองแสน
บินครั้งหนึ่ง สองเออแสนสองแสนเนี่ยแล้วบินได้ไม่ไกลด้วยนะ
ไม่ใช่บินนะจอดเฉย
เราจะ
ๆ สองแสนเนี่ย
เขาบอกว่าไปคุณเคยเล่นเกมไอ้นี้หรือเปล่าเลสยูริที่มันบินค่อยๆไป
เออ
ประมาณแบบไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ
เออ โอ้มันใช้ยากเหลือเกินฮะปรากฏว่ากองทัพเรือเนี่ยอันนี้นะเชื่อมเชื่อมโยงข่าวนายกด้วย
เออ ครับ เออ
สัปดาห์ที่แล้วนี่กองทัพเรือเขาออกมาเผยแพร่นี่คือกลุ่มที่เป็นทีมอารักขานายกปูนะฮะ
ครับ
ผมมีภาพไปดูนบคุณลองลองดูเนื้อข่าวฮะ
อืม ครับผม
เอ่อ
ทีมอารักขานายกเขาบอกว่า
ใช่เขาเรียกว่าเขามีหน่วยพิเศษเข้ามาคือเรียกว่าหน่วยนาราย
เปิดตัว ครับผม
นะฮะหน่วยนารายนี้ได้แก่เครื่องบินบังคับวิทยุคุณแต่เป็นเครื่องบินบังคับวิทยุที่แบบว่าผมว่าสุดยอด
ครับผม ยู เอ วี
นะฮะ ยูเอ
อ่า
วี
ถ้าเกิดเคยได้ดูหนังฝรั่งที่เกี่ยวกับหน่วยปฏิบัติการหรือพวกทีมซิลทั่วอะไรเงี้ยจะใช้เครื่องบินเนี่ยนำร่องไปก่อนปฏิบัติภารกิจทุกครั้ง
อืม ใช่ ใช่ฮะ
อ่าแต่
ทีนี้อ่าเข้าประเด็นเลยฮะสามนาทีแล้วเอาขอรูปฮะ
ครับ อ่าแต่ ครับผมผมไม่คิดว่าจะมาเกิดขึ้นในรัฐบาลของคุณปูยิ่งลักษณ์
คือชุดนี้จะประกอบรถรถตู้นะฮะแต่ปรากฏว่าใช้เครื่องบินลำเล็กเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยเนี่ยลำเล็กเล็กเล็กเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่า ครับ อืม
ปรากฏว่าเล็กพริกขี้หนูตัวนี้นะติดกล้องติดอะไรแล้วก็สามารถจะ
ครับ
survey ระยะทางประมาณรอบๆนายกปูเนี่ยสองกิโลเมตร
ครับ
ที่สำคัญอันนี้คือจุดที่สำคัญเลยนะฮะพอดูเนื้อข่าวปั๊บเนื้อข่าวบอกว่า
ครับ
ใช้พิเศษสองกรณีแต่ผมว่ากรณีที่หนึ่งเนี่ยสำคัญกว่าเอากรณีที่สองก่อนกรณีที่สองเนี่ยสามารถไปดูม็อบได้ว่าสองกิโลนี่ม็อบกำลังจะมาจะได้เตรียมถูก
ครับ อืม อ่าจะอยู่ตรงไหนได้
แต่อีกประเด็นหนึ่งเขาบอกว่าระยะสองกิโลเนี่ยเครื่องบินชนิดนี้สามารถบินขึ้นไปตรวจการบนที่สูงข่ม
ครับ ครับสูงข่มก็คือ
sniper อะ
อ๋อสมมุติถ้าเกิดมีมีตึกราบ้านช่องสูงสูงอาจจะมี sniper เนี่ยแฝงตัวอยู่
คุณรู้ไหมว่า sniper เนี่ยเขายิงคนในระยะเท่าไหร่
ประมาณสองสามกิโลก็ยิงได้นะ
ถูกฮะ
ครับ
คือหมายความว่านายกปูอยู่ตรงนี้เนี่ย sniper อยู่ห่างไปสองกิโลเนี่ย
ครับ
หน่วยอารักขาดูไม่ถึงนะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่
สองกิโลเนี่ยเขายิงได้นะครับคุณมองไม่เห็นตัวเลยโป้งเดียวเลยนะฮะ
ครับ อืม
ปรากฏว่าตอนนี้เอาหน่วยนี้เข้ามา
ครับ
นบคิดยังไง
หมูหมูว่า work เลยนะ
นายกกำลังปลอดภัยดีไหม
ปลอดภัยเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ฮะอ๋อ
ที่ต้องเอามาเนี่ยมันเป็นภัยคุกคาม นายกคนไหนเคยมีมั่ง
คือต้องต้อง ต้องต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรนะความปลอดภัยสูงสุดในการอารักขานายกแล้วถึงถึงต้องใช้แบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าสมรรถนะของเครื่องบินเนี่ยดีมากๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อ่า
ถ้าเกิดที่ที่ใช้อย่างนี้ปุ๊บโอ้ไม่ปลอดภัยละ
คือแน่นอนนะนะเพราะที่ผ่านมามีนายกกี่คนกี่คนก็ไม่เคยต้องนั่งระวัง sniper นะ
ครับ
ขณะนี้นายกปูต้องแล้วอ่ะ
อืม
ที่หน่วยนี้เข้ามารับรองครับผมว่าภารกิจหลักคือเรื่อง sniper เลย
ครับ
นะในระยะที่บอกว่าสูงข่มระยะสองถึงหนึ่งถึงสองกิโลเมตรสามารถส่งเครื่องบินไปตรวจสอบบนหลังคาตึกได้เนี่ยนะฮะ
ครับ อืม ก็พี่ชายเขาเคยเกือบโดน sniper ส่องมาแล้วที่สนามหลวง
เออ
จำได้ไหม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยแล้วข่าวข้างในด้วย
อ่า ครับ
อ่ะคุณฟังดีๆนะฮะ
อืม
ข่าวข้างในก็บอกว่ากำลังอารักขานายกปูชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเรียกว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็เป็น
ครับ
มีความเข้มข้นสูง
เห็นบอกว่าเรียกตัวของ
อ้าว
บอดี้การ์ดคุณทักษิณกลับมาด้วย
ไม่ใช่แค่นั้นนะระดับซีลฮะ
ครับ อืม
ระดับต่างประเทศเอางี้แล้วกันแล้วก็ตอนนี้ท่านผู้ชมไปดูทหารค่ายต่างๆนะฮะใส่เสื้อเกราะเฝ้ายามกันแล้ว
ครับ อืม ขนาดนั้นเลย
คุณไปดูฮะ
ไม่หนักกว่านั่นนะ
<laughs> ใส่เสื้อเกราะเฝ้ายามนะฮะ
เออ ครับ
แล้วการอารักขาบุคคลสำคัญขนาดนี้เนี่ยเข้มข้นเข้มข้น
ครับ
มีข่าวเชิงลึก
ครับ
นะครับบอกว่าเขาพยายามจะทำงาน พรุ่งนี้
อืม
นะฮะถ้าผ่านมีการขนอาวุธเข้ามานะ
อืมครับ
นะฮะแล้วก็มีการกระชับกำลังอยู่ตอนนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจ
ครับ
ไม่รู้จะเกิดขึ้นก่อนไหมหรือยังไงก็แจ้งเตือนให้ทราบนะครับก็ไม่มีก็ดี
ก็เนี่ยผมก็รอรอดูบ่ายสองเนี่ยดูมัฟแช่แข็งหน่อยแล้วกัน
นะฮะอ่ะ
ดูว่าเขาจะแถลงอะไรอีก
พูดแค่นี้ท่านผู้ชมลองคิดดูว่าสิงหาจะมันขนาดไหนพรุ่งนี้นะมาติดตามสามแยกปากแมวกันต่อฮะเนื้อหาต่อเนื่องจากตรงนี้ฟังสองวันประกอบกันแล้วดูนินทาเมืองไทยด้วยนะทั้งช่องสี่
ครับ ครับผม ครับอืม
ทั้งสี่ชั่วโมงเนี่ยดูกันคุณจะได้ทั้งทั้งอาทิตย์เลย
พระอาทิตย์เลยอ่าครับ
นะครับโดยทุกเรื่องครับอ้าว
ครับ
แค่นี้แหละครับพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ประชาชนนั้นไม่มีต้นทุน ไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่ง เดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิมก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อนคนมาที่หลังแต่เขาเข้าถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตูนิเซียลิเบีย ประชาชนนั้นไม่มีต้นทุน ไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่ง เดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิมก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อนคนมาที่หลังแต่เขาเข้าถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตูนิเซียลิเบีย